สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งทางเพจ Gold Around นะครับเว็บไซต์ goaround.com รวมถึง YouTube Gold Around นะครับ วันนี้ 12 กรกฎาคมนะครับเมื่อวานนี้ราคาทองคำก็ ปรับลดลงมาประมาณสักเกือบๆ10 ดอลลาร์นะครับโดยได้แรงกดดันอย่างหนักจาก ดัชนีดอลลาร์นะครับที่ยังแข็งค่าทำสถิติอย่างต่อเนื่องเมื่อวานก็ได้ทำ new high ใหม่อีกแล้วนะครับทะลุ 108 ลงไปซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะไปจบตรงไหนได้นะครับเพราะว่าสถานการณ์ในภาคส่วนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นยูโรโซนเองหรือว่าพื้นที่อื่นๆก็ยังคงมีปัญหาอยู่นะครับทำให้ค่าเงินดอลลาร์นี่ค่อนข้างจะแข็งขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็กดราคาทองคำไม่ให้ไปไหนได้ไกลเลยนะครับขณะที่เมื่อเช้าเองก็เกิด ปรากฏการณ์อยู่ดีๆราคาก็ดีดลงไปนะครับรับดอลลาร์ทำ new high ก็ลงไปแตะ 1823 ก่อนจะดีดขึ้นมาแรงแถว 1843 แล้วก็ยังมาเคลื่อนไหวกันอยู่แถวๆประมาณสัก 1835 1830 ต้นๆราวๆเนี่ยครับซึ่งทิศทางเองในสัปดาห์นี้เองทองคำคงต้องรอดูเรื่องของ CPI ด้วยนะครับที่จะประกาศในวัน พรุ่งนี้เองไม่ทราบว่าจะออกมาตามที่ตลาดคาดการณ์ไว้หรือเปล่าคือ 8.6 ถ้าออกมาแนวนี้จริงโอ้โหเฟดนี่ต้องคิดหนักเลยนะครับ 7.5 จะปรับขึ้นแค่นี้พอหรือเปล่า ต้องมาคอยดูกันแต่ผมไม่ลองไปฟังมุมมองของทางคุณมงคล นิมิตภาคย์นะครับเป็น Senior Trader ของทาง GCAP GOLD ไปดูกันว่าทาง GCAP เอง ประเมินสถานการณ์เรื่องของดอลลาร์เรื่องของ CPI แล้วก็เรื่องของทิศทางราคาทองคำอย่างไรกันบ้างนะครับ สวัสดีครับคุณมงคลครับ
ครับ สวัสดีครับ
ดอลลาร์เนี่ยมันโอ้โหมันขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับแล้วกดดันราคาทองอย่างนั้น GCAP มองยังไงต่อดีครับประเด็นนี้
ครับผม ก็ดอลลาร์นะครับ ก็คงบอกว่าไอเหตุการณ์ที่แข็งค่าขึ้นมาเนี่ยคงไม่พ้นเรื่องการขึ้นอัตราดอกเบี้ยใช่ไหมครับ ก็ จากที่ก็เล่าๆกันมานะครับเขาคาดการณ์ว่าเฟดครั้งหน้าขึ้นอย่างต่ำ 0.5 อย่างมาก 0.75 นะครับ ซึ่งก็เทไปทาง 0.75 ซะมากกว่านะครับผม
อือฮึ
ก็เห็นได้ชัดครับว่าดอลลาร์ index เนี่ยก็ค่อนข้างจะแข็งค่ามานะครับ แล้วพอเมื่อเทียบกับ
อือฮึ
อย่างประเทศทางยูโรโซนหรืออย่างญี่ปุ่นหรืออย่าง ไทยเราก็ถือว่าตัวเลขที่ออกมาก็ยังไม่ค่อย ดีสักเท่าไหร่นะครับ บวกกับตัวเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่บางประเทศอย่างญี่ปุ่นเขาก็ปล่อยค่าเงินเขาก็ไม่ได้ไป stick ว่าเขาจะขึ้นดอกเบี้ยนะครับ อย่างไทยเราก็ยังไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ย
อืม
ก็เลยจะเห็นได้ว่านะครับเปรียบเทียบเราก็เห็นได้ว่าดอลลาร์ ทั้งดอลลาร์ index หรือดอลลาร์ไทยบาท
อืม
ค่อนข้างจะทะยานสูงพอสมควรนะครับผม
อืมอืม
ก็ แล้วก็จะเห็นได้ชัดนะครับพอดอลลาร์แข็งมากๆเนี่ย ก็สิ่งที่กดตามมานะครับ ผลตามมาก็เป็นเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำมัน ราคาทองคำหรือ
ครับ
ยูโรค่าเงินยูโรนะครับ ที่ก็เห็นได้เมื่อวานเนี่ยเห็นมีเทียบอัตรา1 ต่อ 1แล้วนะครับก็
อืม
นานแล้วเหมือนเคยเห็นเมื่อ 20 ปีก่อนนะผมน่าจะ หลายปีก่อนนะเคยเห็น ไม่ได้ถึง20ปีก็หลายปีก่อน1ต่อ1ก็เห็นแวบหนึ่งครับแล้วเพิ่งเด้งกลับมา
อืม
อันนี้เป็นครั้งที่2ที่ผมเห็นแต่ทรงก็คงน่าจะอ่อนต่อครับจนกว่าจะมีการ take action อะไรใหม่แล้วก็ล่าสุดเนี่ยตัวเลข non-farm ก็ออกมาค่อนข้างเป็นเชิงบวกนะก็น่าจะ
อืม
ทำให้ทางอเมริกาเนี่ย เพดานในการขึ้นหนี้ได้ของเขาก็น่าจะสูงพอสมควรครับผม
อืมอย่างนี้ทองคำอย่างนี้ทองคำเองตอนเนี้ยมันก็ลงมาเยอะแล้วเนาะหนึ่งเมื่อเช้าลงไปแตะตั้ง18เอ้ย1723
ก็เลย ครับ ครับ 23ครับ
อ่าฮะ อืมยัง
แล้วก็ดีดขึ้นไป43
เออใช่ใช่
44
อือฮึ
ภายในผมนั่งดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะก็นาทีเดียวครับขึ้นไป43แล้วก็ลงมาที่33อีกรอบ
อืม
ก็ตรงนี้จะบอกว่ามีแรงซื้อเข้ามาก็ มันก็ต่ำนะคิดว่ามีแรงซื้อก็มีความเป็นไปได้ฮะหรือจะกลัวเป็นอีกเคสหนึ่งก็คือไอ้เขาเรียกที่เหตุการณ์ที่เรียก
อืม
big dump ครับ กด
ครับครับ
เหมือนกด position ผิดครับนิ้วใหญ่ไปหน่อยครับกดซื้อมากกว่าที่มันควรจะเป็นฮะ
<laughs> อืมอืม
เพราะว่าเล่นดีดทีเดียว20เหรียญนี่ก็ไม่ใช่เรื่องเล่นฮะ
อืมแป๊บเดียวเลยเนาะเป็น
เดี๋ยว ใช่นาทีเดียว
flash sale ด้วยนะ
นาทีเดียวเองครับนาทีเดียวเลยผมนั่งไปนั่งย้อนดูอยู่ปั๊บปุ๊บ
อืม
แล้วเรียบร้อยฮะลากกันกระจุยกระจาย
แล้วหลังจากนั้นก็นิ่งมาแนวนี้มาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วเนาะ
อาจจะต้องมาดู ครับก็ ใช่ฮะก็ซึมตะกี้ผมเห็นลงไปซึมสุดไปที่ประมาณ26 27มั้งครับ
อืม
ก็เริ่มสะบัดค่อนข้างกว้างแล้วครับถ้าเกิดมองก็มันเป็นไปได้ที่วอลลุ่มในตลาดเนี่ยมันบางมากจนราคาเริ่มสวิง
อืมเห็น
อย่างที่สองครับผม
มา2-3วันแล้วเนาะตั้งแต่พฤหัสศุกร์ แล้วก็จันทร์นะ
ครับ
volume จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มันรอ CPI พรุ่งนี้ป่ะครับ
ครับผม ก็เป็นไปได้ครับเพราะตัวเลขเพราะทุกวันนี้ก็ต้องนั่งดูกันวันต่อวันเลยครับ พวกตัวเลขครับผม
ครับ อืม
เพราะยิ่งส่งยิ่งออกมาเป็นบวกมากเท่าไหร่ก็มันจะชี้ชัดว่าในอนาคตไม่ใช่ครั้งนี้นะครับในครั้งหน้าเนี่ยเฟดก็จะขึ้นดอกเบี้ยได้อีกครับผม
อืมอย่างนี้เองมองกรอบก่อนที่จะ
ครับผม
CPI พรุ่งนี้ให้มันวิ่งอยู่สักกรอบเท่าไหร่ได้ครับของราคาทองคำเอง
ราคาทองคำเนี่ยที่ผมเคยตีไว้อยู่ราวๆประมาณ 1,720 นะครับ 1720 ครับผม
อือฮึ
แล้วก็ ข้างบนเนี่ยมันเคยวิ่งมาถึงสุดประมาณ54ครับกรอบน่าจะอยู่แถวๆนี้ก่อน
ใช่ อือฮึ
แล้วก็ ขายังไง ผมว่าการทยอยเข้าซื้อที่สำหรับคนที่เล่นระยะยาวเนี่ยผมว่าจุดเนี้ยผมว่าเริ่มน่าเข้าแล้วนะ
อืม
965เนี่ยประมาณ 29,500 เนี่ยผมว่าก็น่าจะเริ่มแบบ ขยับมาค่อยๆ เก็บสะสมทองเข้าพอร์ตได้แล้ว
อือฮึ
เพราะว่าผมมองว่า ในอนาคตโอเคถึงจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็ตามแต่ว่าสิ่งที่ตามมาไม่ว่าจะเป็น stagflation หรือ recession เนี่ยผมว่ายังไง มาแน่นอน
มาแน่นอน
ยังไงก็มาไม่บวกกลับนะครับคนยิ่งเราอยู่ในประเทศไทยซึ่งค่าเงินบาทเนี่ยถ้าเทียบกับเงินดอลลาร์เราเนี่ย การอ่อนค่าผมว่ามันจะได้รับอานิสงส์จากเงินบาท
อืม
ที่อ่อนไปด้วย
อือฮึ
ในระยะยาวนะครับแต่ถ้าเกิด
ครับ
จะบอกว่าในระยะสั้นเนี่ยโอเคกนง.เราขึ้นอัตราดอกเบี้ยในข้างหน้า 0.5 เงินบาทจะแข็งขึ้นมาชั่วคราวมันก็เป็นไปได้ใช่ไหมครับ
โอ้โฮ 0 0.5นี่ผมว่ายุ่งพอสมควรเหมือนกัน <chuckles>
ผมว่ามันก็ มีความเป็นไปได้เราคงไม่ได้ไปเบสว่ามัน
ครับ
ขึ้นเยอะกว่านี้เท่าไหร่มันประมาณ
อืม
เรนจ์ประมาณนี้ 0.25 0.5 ที่เขาเคยคุยกัน
ครับครับ อืมๆ
ซึ่งก็ <coughs> มันก็อาจจะแข็งแค่ในระยะสั้นครับถ้าเกิดปัจจัยพื้นฐานมันยังไม่ได้เปลี่ยน
ครับ คุณมงคลแต่ว่ากรอบล่าง1720นี่มันใกล้มากเลยเนาะ
อะไรประมาณ
<chuckles> มันไกลคือถ้าหลุดลงไปนี่
ครับผม
ประเมินมันประเมินไม่ลงไปเท่าไหร่เลยครับ
1680ครับเท่าที่คิดมาครับผม
โอ้ถ้าหลุด17ถ้าหลุด1720ก็คือไปว่ากันที่1680เลยเนาะ
ใช่ครับถึงบอกว่าการทยอยเข้าซื้อเก็บเข้าพอร์ตเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญค่อยๆเก็บสำหรับ
อืม
คนที่เล่นระยะยาวนะครับผมว่าซื้อเก็บได้
อืม อืม
คนเล่นระยะสั้น1720ถึง1725ผมว่ายังเป็นจุดเข้าซื้อได้
อืม
stop loss บอกเลยว่าต้องใกล้หน่อยไม่งั้นมีโอกาสโดนลากยาวแน่ เพราะถ้าเกิดหลุด1720ไปผมว่าการเห็น
อืม
1,700 เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่
อืม
เพราะฉะนั้น
1,700 1,700ก็แค่ปากซอยเลยใช่ไหม
ก็ ไม่ผม
<chuckles>
ลงมาขนาดนี้ 1,700 นี่แต่ ก็สะกิดนิดนึงก็ลงนะครับผมว่า
ครับ
แต่ก็ต้องบอกก่อนว่ามันก็ เมื่อคนเรากลัวมันจะมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเยอะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าบางที ลงมาแล้วอาจจะลงได้อีกแต่สุดท้ายผมว่านะผมอยากฝากถึงคนที่ ทั้งที่เป็นฝั่งเทรดไม่ว่าจะเป็น trading หรือจะเป็น investor นะครับ
อือฮึๆ
ผมว่าลอง พยายามตัดอารมณ์ออกให้ได้แล้วลองมองเหตุผลจริงๆว่ามันควรเป็นยังไงและวางแผนในการเทรดให้เข้ากับแนวทางการลงทุนเราให้ถูก
<chuckles> อืม ครับ
ผมว่ามันช่วยได้เยอะนะไม่ว่าคุณจะเป็น
อืม
trading ที่ ค่าเหรียญ10เหรียญคุณออก1720หลุดไป
อืมๆ
ก็ ถ้างั้นถ้าเกิดว่าสิ่งที่คุณต้องหนีออกคือ1715คุณก็ต้องหนีละเพราะว่ามันหลุด
ครับครับ
low มันมีความเป็นไปได้ที่จะลงไปต่ำกว่านี้
อืม
แล้วถามว่าคนที่เล่นระยะยาวก็คุณทยอยค่อยๆเก็บอะผมว่ามัน อย่างน้อยตอนนี้ผมว่ามองว่าตลาดหุ้นไม่ใช่แนวโน้มที่ดีเท่าไหร่บ้านเรา
อืม
โอเคขึ้นอัตราดอกเบี้ย
ครับ
สินทรัพย์ที่ มีความเสี่ยง
อืม
ย่อมโดนกดดันเป็นเรื่องธรรมดา
ครับอือฮึ
ผมก็เลยมองว่าตลาดหุ้นบ้านเราก็อาจจะถดถอยได้เราไม่ได้มองถึงหุ้นรายตัวนะครับแต่มองถึงว่าโดยรวมแล้วโดยรวมแล้วเพราะฉะนั้นการที่คุณจะกระจายเงินเข้ามาอยู่ในทองอ่ะมันเป็นผมว่ามันเป็นสิ่งสำคัญนะ
อืม ครับภาพรวมเนาะ อืมๆ
ผมไม่ได้บอกว่าโอเคทองอ่ะอาจจะให้ผลตอบแทนเป็นกอบเป็นกำแต่ถึงช่วงเวลาหนึ่งอ่ะทองอ่ะอาจจะได้ให้ผลตอบแทนที่น้อยลงก็จริงแต่เมื่อเทียบกับ
ครับ อืม
ตลาดหุ้นแล้วมันจะดีกว่ามันจะชนะตลาด
ครับ
บางทีมันเป็นช่วงเวลาอย่างนั้นก็มี หรือถ้าจะบอกว่าคุณจะเก็บเงินเป็นเฟสเป็นเงินบาทมันก็
อือฮึ
มันก็อย่างที่เห็นนะก็มีความเป็นไปได้ที่
ครับครับ ครับ
เรื่องของ เงินเฟ้ออีก
ครับอืม
มันก็ ต้องเทียบกันไปหรือถ้า
อืม
ยกเว้นว่าคุณมีspecialist ในด้านที่ดินในอะไรอันนั้นหรือในงานศิลปะที่จะเก็บไว้ตอนนี้ในราคาต่ำๆแล้วไปขายในอนาคตมันก็เป็นไปได้มันก็
อืม ครับ
อันนี้ก็ต้องแบ่งแล้วแต่เรื่องการ
อือฮึ
manage port ของแต่ละคน แต่ก็ทองคำก็ผมว่าเป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งที่ใช้ความมีความน่าสนใจละกันของ9500
ครับ อือฮึ
ครับผม
เอ๊พรุ่งนี้เองผมเชื่อว่า
ครับผม
พรุ่งนี้น่าจะเป็นตัวชี้หน้าชี้หลังได้เลยเนาะ CPI รอบนี้เนาะ ว่ามันจะมายังไง
ครับ
ต่างประเทศมองกัน 8.6 น่าจะมาถึง
ครับผม ครับผม
GCAP ประเมินยังไงครับ
อย่างที่ว่านะก็ตัวเลขมันออกมายังคงค่อนข้างสูงอยู่เฟดมันก็จำเป็นต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยให้หนักขึ้นนะครับ
ลดดอกเบี้ย อืม
มันก็อาจจะกดดันพวกค่าเงินต่อไปหรือทองคำก็มีโอกาสที่จะโดนเหมือนกันครับผมถ้าเกิดว่าดอลลาร์ยังแข็งยังต่อเนื่องอยู่เหมือนกันนะครับ
อืม อือฮึ
แต่ก็พูดยากครับเพราะถ้าเกิดว่า เรื่องของค่าเงินนะมันเป็นเรื่องของ มันมีทั้งผู้ได้และผู้เสียนะครับ
ใช่
เพราะถ้าเกิดค่าเงินแข็งไปผมว่าทาง ไม่ว่าจะเป็นประเทศ
ครับ
ไม่ว่าจะยกตัวอย่างไทยกับอเมริกามันก็ต้องมีการ
อืม
take action เพื่อป้องกันการ ค่าเงินที่ผันผวนเกินไปครับมันก็
ครับ อืมอืม
ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
อือฮึอือฮึ
ครับผม ยังไงผมว่าแบงก์ชาติบ้านเราก็คงไม่ปล่อยให้บาทอ่อนต่อไปเรื่อยๆครับ
ครับก่อนจะถึง CPI พรุ่งนี้แนะนำยังไงดีครับควรจะเก็บเนื้อเก็บตัวไว้ก่อนไหม
ครับผม
<laughs> หรือว่าจะยังไงดีระดับ1723 24ถ้ามันลงมาแตะสักรอบหนึ่ง สะสมได้ไหมครับหรือว่ารอให้ CPI ให้จบไปพรุ่งนี้แล้วค่อยวาง position กันใหม่กันไปเลย
ส่วนตัวผมมองถ้าเกิดเป็นผมนะครับ
อืม
ผมว่าผมย่อมาผมก็เก็บนะตามเป้าที่ผมเคยวางไว้อะ
ครับ
หลุดไปก็คัดเราเพราะว่าแกปข้างบนกับข้างล่างมัน ต่อให้ร้ายแรงสุดก็1680แต่ไฮเดิมมัน
อือฮึ
1,800 1,900 มันก็
อ๋อแกปข้างบนเยอะกว่าเนาะ
ผม โอ้แกปข้างบนมันเยอะกว่าครับแล้วผมก็แล้วในอนาคตมันก็ใช่ว่าเศรษฐกิจมันจะดูดีตอนนี้โควิดก็จะมาอะไรก็จะมาวัคซีนก็ช่วยได้ระดับหนึ่งใช่ไหมครับ
อืม อืม
แล้วก็ GDP สหรัฐก็ ติดลบไปแล้วไตรมาสหนึ่งไตรมาสหน้าก็
ครับ
ไม่รู้ว่าจะกลับมาเป็นบวกได้หรือเปล่านะครับ
อือฮึอือฮึก็
แล้วก็ เงินเฟ้อน้ำมันก็ยัง
สูงอยู่เนาะ
ผมว่าก็ยังสูงอยู่นะถึงแม้ว่าเขาจะมองว่าโอเคจีนเนี่ยปิดโควิดไป
ครับ
demand หายไปส่วนหนึ่ง
อืม
ถึงจะลงมาหน่อยนึงแต่ก็ตราบใดที่ซาอุยังไม่ผลิตเพิ่มรัสเซียยังไม่โดนแบนนี่ยังไม่นับสงครามที่ไม่รู้จะปะทุเมื่อไหร่ด้วยนะครับ
ครับ อืมอืมอืม
ไม่รู้จะขยายหรือเปล่า
อืม
จีนกับ รัสเซียก็จับมือกันดีรัสเซียตอนนี้แข็งแกร่งพอสมควร
อืม
ผู้ยังไม่รวมถึงขั้วอำนาจไม่รู้จะเปลี่ยนไปว่ากลุ่มบริกที่เข้ามาเพิ่มอีก
ครับครับอือฮึ
ยิ่งดอลลาร์ก็ไม่รู้จะโดนทิ้งกันวันไหนด้วยฮะ
อืมอย่างนี้ก็คือมองย่อเก็บสะสมเนาะ
ย่อเก็บสะสมเป็นอะไรที่น่าสนใจครับผมว่าปี2ปีหน้า
โอ้นี่เก็บกันยาวๆด้วยใช่
ครับ
<laughs> ไหม
ใช่ครับผมว่าปี2ปีหน้าน่าจะวิกฤตพอสมควรครับ
นี่คือทั้งทองไทยทั้ง gold spot เลยใช่ไหมครับย่อเก็บเนี่ยอืม
ใช่ครับผม ใช่ครับผมว่ายังไงก็ต้องเก็บไว้บ้างนะ
โอเคโอเคได้แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหลังภาพให้มันเคลียร์เคลียร์เนาะว่า
ครับผม ครับ
CPI เดือนนี้เป็นยังไงตกลงเฟดจะยังไงแล้วเดี๋ยวขออนุญาตรบกวนอีกครั้งหนึ่งขอบพระคุณครับคุณมงคลครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบพระคุณครับครับผมครับ
สวัสดีครับถือเป็นมุมมองที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับสถานการณ์ของราคาทองคำในช่วงนี้เอง คงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของดอลลาร์เรื่องของ ตัวเลขเงินเฟ้อที่จะออกมารวมถึงท่าทีของทางเจ้าหน้าที่เฟดเกี่ยวกับเรื่องของการประชุม FOMC ที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนนี้นะครับ ถือว่าน่าสนใจทีเดียวเพราะว่าอย่างเฟดวอต2ออกมาเนี่ย 0.75 นี่ยืนพื้นแล้วนะครับ จากเดิมที่เป็น 0.5 ตอนนี้เป็น 0.75 กับ 1% นะครับ ถ้าออกมา 1%โอ้น่าคิดทีเดียวนะครับ ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับ ยังไงก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณคุณมงคลวิภาคด้วยนะครับ ของ Senior Trader ของ GCAP ที่มาให้มุมมองและให้ข้อมูลกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนที่จะมีการประกาศตัวเลข CPI ในช่วงค่ำๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมีมุมมอง ของ นักวิเคราะห์นะครับ มาดูกันว่า เอ๊ะแล้ว มันถ้ามันออกมาสูง ทิศทางน่าจะเป็นยังไง ถ้าออกมาต่ำเฟดจะทำอะไรยังไงต่อไป แล้วก็จะส่งผลกระทบต่อราคาทองคำเราจะมีการวางแผนกันยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกันนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลข่าวสารดีๆที่ทางเพจ Go Around เว็บไซต์ goaround.com รวมถึง YouTube Go Around นะครับ GOLDAROUND เรามีมานำมาฝากกันเป็นประจำนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ